ครับก็ต้องขอกราบสวัสดี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปผมเลยนะครับ ก็อันดับแรกให้ทุกท่านกดติดตามนะครับ แล้วก็ไลค์ให้ผมด้วยเนาะจะเป็นพระคุณมากๆถ้าท่านกดแชร์นะครับ ก็ โอเคครับเราไปดูเนื้อหากันเลยครับผม ครับก็ต้องขอกราบสวัสดี ชาวเน็ตฟรี แล้วก็ชาว subscriber ชาวเกมเมอร์ทุกท่านเลยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะมิสในรายการ Mr. J Channel ก็ หลายๆคนนะครับก็พยายามขอ ไฟล์ http มาเนาะผมก็บอกไปในคลิปเมื่อกี้แล้วเนาะ ไม่ใช่คลิปเมื่อกี้คลิปเมื่อวานนะครับ ว่า อะไรนะ ว่าผม ไม่มีเวลาทำให้นะครับ แต่ก็ ไม่เห็นขอมานะครับไฟล์นี้ที่ผมหามาก็แรงใช้ได้นะครับ เนาะ ก็เอาไปเล่นแก้ขัดกันนะครับ ก็สำหรับลิงก์นะครับ ไม่ได้อยู่ในใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีอีกนิดนึงเนาะ ก็ในคลิปนี้นะครับ จุดประสงค์ในทำคลิปนี้ขึ้นมา ผมจะทำการเชื่อมVPN เครื่องนะครับ เชื่อมยังไงให้ต่อติดง่ายนะครับ ก็ คุณต้องมีแอปนี้ครับ <laughs> ผมล้อเล่นนะครับ ต้องมีการนี่ครับ ต้องมีเข้ามาในตั้งค่า ไม่ใช่ต้องมี ต้องเข้าในมาตั้งค่านี่ครับ เนี่ย โอเคครับ เข้าไปครับ ก็เสร็จแล้วก็เข้ามาที่ตัวนี้ครับ เนี่ย หน้าล็อกหน้าอะไรนี่ ล็อกหน้าจอ หน้าจอล็อก และระบบป้องกันนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เข้าที่การตั้งค่า ตัวนี้เนี่ย โอเคนะ เนี่ยนะ เข้ามาปุ๊บ เอ้ย ไม่ใช่ ขออภัย ขออภัย เข้ามาที่ตัวท้าย ขออภัยนะครับ ตัวสุดท้ายนะ เนี่ย เอ้ย อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ผมใส่ผิดตัว อันนี้ไม่เกี่ยวนะ โอเคครับ หลังจากนั้นคุณก็เลื่อนมานี่ครับ เนี่ย มันจะอยู่เนี่ย ใช่หมดเลยนะครับ ก็อันดับแรก ให้คุณกดลบหนังสือรับรองนะครับ ปึ๊บ โอเคครับ หลังจากนั้น ให้คุณกดไปที่ติดตั้งจากที่จัดเก็บเครื่องนะครับ เนี่ย ตัวเนี้ย ก็เข้าไปที่ ผมจะให้ไฟล์ดาวน์โหลดไว้นะครับ เนาะ ก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็มันจะให้แตกไฟล์นะฮะ ก็แตกไฟล์มานะครับมันก็น่าจะอยู่ในดาวน์โหลดเนาะ โอเคครับผมจะให้เป็น2ตัวเลย นะครับ เลือกใช้เอาเนาะก็ไม่รู้ว่าไหนดีกว่ากันเนาะ ที่ผมพูดไว้เมื่อวานประมาณเชื่อมประมาณ20นาทีมันจะเหลือ10นะประมาณนี้นะ ก็ ยังไงล่ะก็เอาไปลองใช้เผื่อมันติดง่ายนะครับ ก็ VPN นี้ VPN เครื่องมันดีตรงที่ว่าเชื่อมได้ทุกเครือข่ายแล้วก็สามารถเล่นได้โดยไม่ต้องอะไรล่ะสมัครอะไรวุ่นวายนะครับเป็นตัวถาวรด้วยนะครับ แต่มันเชื่อมยากนิดนึงเนาะ ก็เข้าใจอยู่นะผมก็มาสอนให้มันเชื่อมง่ายนิดนึงเนาะ ก็โอเคครับท่านผู้ชมโหลดไฟล์ไหนมาล่ะก็กดแตกไฟล์มาไม่แตกไฟล์มันจะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ผม ไม่รู้สิ ไม่รู้ว่าอันไหนมันดีกว่าเนาะแต่ผมเอาตัวแรกแล้วกันนะครับกดเรียบร้อยไปเนาะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับเป็นรหัสโทรศัพท์ผมเองเนาะบางคนที่ตั้งไว้ก็จะขึ้นมาให้ใส่แบบผมเนี่ยนะครับ บางคนที่ไม่ตั้งรหัสเครื่องมันก็จะเด้งไปเลยเนาะโอเคผมใส่รหัสเครื่องผมไป ปุ๊บมันจะเด้งมาอย่างนี้นะครับให้คุณลบตัวเดิมออก แล้วใส่ ใส่อะไรก็ได้ครับ ใบรับรอง ไม่ต้องใส่ใบรับรองหรอกใส่อะไรล่ะ ไม่อะไรนะมันเหมือนใบรับรองนั่นแหละเชื่อมติดง่ายดีกว่านะครับ เชื่อม VPN ติดง่ายนะครับใส่ตามนี้เลย กดตกลงไปครับปึ๊บมันก็จะขึ้นนะครับเชื่อมต่อติดอะไรติดตั้งให้แล้วเนาะโอเคครับมันก็ ตรงนี้มันก็จะหายไปนะครับ นะ เนี่ย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง นี่เนาะ เนี่ย VPN ของเรามันจะหายไปหมดเลยที่เรา เราก็กดเพิ่มแล้วก็ลองเชื่อมใหม่เนาะ ก็เอาไปลองดูนะครับเผื่อมันติดง่ายกว่าเดิมเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ มาแจกไฟล์ http ด้วยนะครับสำหรับคนที่ทวงนักทวงหนานะครับผมก็จัดให้ครับเป็นไฟล์แรงๆเลยนะครับ ก็ไฟล์นี้ไม่ใช่ของผมด้วยนะครับ ก็มันจะอยู่ในที่ มันจะอยู่ <laughs> มันจะอยู่ที่ ใต้คลิปนะครับผมจะให้ไม่ใช่ใต้คลิปนี้นะ มันจะอยู่ใต้ ยังไงล่ะเดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะ กดเปิดไปนะครับ มันเป็นไฟล์ที่ผมหามาเนาะก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ผมทิ้งลิงก์ไว้ก่อนหน้านี้แล้วค่ะหลายคนก็ยังไม่รู้กันเนาะผมก็จะ เข้าไปให้ดูเลย นะครับ เอากดล้างตัวนี้ออกก่อนผมไม่มีเวลาสร้างให้จริงๆนะครับก็ขออภัยด้วยสำหรับใครที่รอ Galaxy เนาะใครที่ขอเข้ามาผมก็ขอประทานอภัยจริงๆนะครับ ผมทำให้ไม่ได้นะครับ ก็ทุกคนก็จะมาอยู่ในที่ดาวน์โหลดนะครับ ส่วนของผม ผมเอาไว้ไหนนะ แป๊บนึงนะ มันจะเป็นนี่ครับ ไฟล์นี้นะ อะไรนี่ นี่ครับ เป็นอย่างนี้เนาะ ก็กดเริ่มไปเลย ก็เป็นไฟล์ที่ต่อติดง่าย เหมือนกันนะ ก็แรงด้วยนะครับเทียบเท่าGalaxy ของผมเลยนะครับก็เอาไปเล่นกันดูเนาะ โอเคผมจะบอก การดาวน์โหลดเลยนะครับ โอเคเนาะทุกคนก็เข้ามาในคลิปของผมเนาะผมก็จะทิ้งลิงก์คลิปที่ผมจะลงนะครับ งงไหม ก็ไม่มีอะไรหรอกก็ไปดูคลิป ผมเอาลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วนะ ผมแปะลิงก์ไว้นานแล้วล่ะ ก็ยังไม่มีใครรู้ก็บางคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ โอเคครับก็เข้ามาที่ ไม่ใช่เข้ามาที่ผมจะให้ลิงก์ไว้นะครับตรงนี้อันที่ผมเข้าอยู่นี่ไม่เกี่ยวกันนะครับ ก็เข้ามาผมจะทิ้งลิงก์ปุ๊บ ผมจะเขียนว่า อะไรดีล่ะผมจะเขียนว่าลิงก์ไฟล์ http อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับมันก็จะเด้งเข้ามาปุ๊บในคลิปนี้ ท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะลิงก์มันอยู่ที่คอมเมนต์นะครับ ก็ เดี๋ยวนะเนี่ยก็เลื่อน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 ลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็ผมจะเขียนว่า ไฟล์อยู่ตรงนี้นะครับนี่ก็คือไฟล์ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ อยากได้ HTTP แรงๆนะครับก็ผมจัดให้แล้วเนาะ ก็โอเคครับ นี่ก็มา2เรื่อง2ราวเลยทั้ง อะไรนะ ทั้ง HTTP และVPN นะครับ ก็ผมจะแจกบัญชีไม่ใช่ VPN ถาวรเลย VPN เครื่องนะครับผมก็จะทิ้งไว้ให้ด้วยนะเป็นตัวใหม่เชื่อมได้ทั้ง DTAC True และ AIS นะครับก็ลองไปเชื่อมกันดูนะครับสำหรับใครที่ อะไรยังไงล่ะ ที่ว่ามันเชื่อมยากพี่ครับ ที่พี่ให้มามันเชื่อมยากนะ ผมก็แนะนำให้แล้ว นะครับ บอกวิธีให้แล้วเนาะ ก็เอาไปลองใช้กันดูนะครับสำหรับการเชื่อม VPN ติดง่ายขึ้นนะครับสำหรับใครที่ รอ http นะครับ ก็จัดให้แล้วนะครับ ผมบอกวิธีเข้าแล้วเนาะ มันก็จะเด้งมาอย่างนี้นะครับ ผมจะให้ลิงก์ไว้นะครับ มันก็จะเด้งบุ๊บอย่างนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ดูที่นี้เนาะ ก็กดดาวน์โหลดไปนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็คลิปยาวนิดนึงเนาะ ก็ผมว่าจะไม่ลงแล้วล่ะ หลายคนก็เข้ามาทักท้วง ผมก็จัดให้เลยนะครับ ก็ ขอประทานอภัยจริงๆสำหรับไฟล์ Galaxy ของผมนะครับ ก็ไม่มีเวลาทำให้จริงๆเนาะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ใครที่อยากเล่นไฟล์เน็ตเนาะก็อย่าลืมมาดาวน์โหลดกันนะ ก็สำหรับใครที่อยากได้ VPN ถาวรเครื่องนะครับ ผมก็แจกให้ด้วย โอเคครับ วันนี้ก็ มีแค่นี้เนาะ ไปละก็เหนื่อยนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ค่อยอยากจะลงคลิปละ ก็มีคนมาด่ามาว่าผมนิดนึงเนาะผมก็ ยังไงล่ะ มันก็เหนื่อยอยู่แล้วนะ การทำคลิปเนี่ยมันก็เหนื่อยอยู่แล้วเนาะ เวลาคนมีอะไรล่ะ คนมา พูดจาไม่ดีเนาะผมก็ไม่ชอบนะ บอกตรงๆไม่ชอบเลยนะครับ ก็ช่างเขานะ โอเคครับ ก็สำหรับใครที่ เป็นผู้ชมเก่าก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับใครที่เป็นผู้ชมใหม่ก็กดติดตามและไลค์นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะมาที่ว่าเร็วแล้วก็ยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊าย บาย